ทุกคนก็ไม่รู้ว่าของดีมันคืออะไร ต่างคนต่างหา หาแล้วหาอีกหาอยู่นั่นหา อะไรเนาะอะไรเนาะคือความสุข มันก็ ทำสืบต่อกันมา เมื่อมีผู้มาตรัสรู้คือพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วว่า ไอ้ที่เราหานั่นน่ะมันไม่ใช่นะที่เขาพูดปัจจุบันก็เรียกว่า บอใบไม้ไม้โทสระอาแล้วก็หอหีบออ่าง แล้วก็บอใบไม้ ปอฟันสระอางองูอ่านว่า <laughs> บางคนอ่านออกนั่นแหละนะ <laughs> บอใบไม้เอาบอใบไม้ไม้โทสระอา แล้วก็หอหีบออ่างบอใบไม้ แล้วก็ฟอฟอฟันสระอาอาฟอฟันไม่โทสระอา อ๋อไม่ใช่ฟอฟันสระอางองู อ่านว่าอะไรเอ่ย <laughs> อ่ามีคนอ่านออกด้วยนะเนี่ย <laughs> ดีดีดีนั่นแหละเราก็หอบไว้หอบไว้เยอะแยะเยอะแยะเยอะ มันก็คิดว่านั่นคือดีไงดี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 ผลสุดท้าย เราก็ไปดูที่ วัดเทศแต่ละวัด ไปดูวัดแต่ละวัดหรือไปดูที่ป่าช้าแต่ละแห่ง ผลสุดท้าย จะเป็นเกียรติยศชื่อเสียงวงตระกูลอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปไม่ได้สักอย่างเลย แม้ร่างกายที่เราทนุถนอมบำรุงบำเรอด้วยวัตถุสิ่งของต่างๆอาหารแพงๆยารักษาโรคโอ้ย บำรุงบำเรอเต็มที่สุดท้าย นอนเก้เก้ ถ้าไม่เผาไม่ฝังมันก็จะเปื่อยเน่า เรียกว่าหมดสภาพ มีครั้งหนึ่ง สมัยพุทธกาลก็มีพระนะพระ พระไปบิณฑบาตที่เมืองราชคฤห์กรุงราชคฤห์ ไปบิณฑบาต พอไปบิณฑบาตมีอุบาสิกาคนหนึ่งสวยสวยสวยมาก เหมือนคณะซูมกับคณะเฟซบุ๊กคณะ YouTube นี่แหละเข้ามาสวดมนต์กับวัดเทพ พระติดใจเห็นใส่บาตรโอ้โหมองหน้าโยมยิงก้มหน้าอยู่โอ้ทำไมโยม หน้าตาดูดีจังเลยดูหน่อยนิดโอ้โหใจแป้วเลยสิเนี่ยกลับมาที่วัดไม่ยอมฉันข้าว เมื่อไม่ยอมฉันข้าวเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ เมื่อเช้าไปบิณฑบาตไหมเมื่อเช้าไปสิ เห็นผู้หญิงคนนั้นไหมคนไหนน่ะคนที่อยู่ YouTube น่ะเฮ้ยไม่ใช่ อยู่ Facebook ต่างหากเล่าเฮ้ยไม่ใช่อยู่ Zoom เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแต่ เขาเขาเขาน่าจะฟันหล่อแล้วนะเวลายิ้มทีเนี่ย <laughs> เขาไม่กล้ายิ้มนะเวลาเขายิ้มทีฟันมันหายไปไหนไม่รู้ อ๋อนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นคนนั่นแหละโอ้ พระติดใจ ทีนี้บังเอิญ พอตกเย็นมาผู้หญิงคนนั้นก็สงสัยติดโควิดอย่างรุนแรง ตาย ติดโควิดอย่างรุนแรงตายพอตายแล้ว พระเจ้าทราบข่าวพระราชาก็ทราบข่าวเพราะว่าเขามีชื่อเสียงโด่งดัง ชื่อสิริมา นางสิริมา เป็นโสเภณีที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ เป็นที่รู้จักของพระราชา ของ พวกที่ เป็นไฮโซไฮโซทั้งหลายแหละ เพราะว่าค่าตัวของเขามันสูง สูงมาก ทีนี้เขาก็ได้เป็นพระโสดาบันแล้วนะบรรลุพระโสดาบันด้วย ก็เลยมาใส่บาตร ก็เป็นเหตุให้พระติดใจก็ความก็ไปถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นไม่ฉันข้าวมาเจ็ดวันแล้ว ก็ได้ทราบข่าวว่า ผู้หญิงคนนี้ ตายพระพุทธเจ้าก็สั่งพระเจ้าพิมพิสารว่า เนี่ย พระราชา ขอให้อายัดศพนี้ไว้หน่อยอย่าเพิ่งไปเผาไปฝังอะไรทั้งสิ้นเอาเก็บไว้ พระราชาก็เลย สั่งให้พระอมาตย์เก็บไว้ รอไปเจ็ดวัน พอเจ็ดวันแล้วก็ มันก็จะเกิดอาการพองขึ้นมาหน้าตาที่เคยสวยก็ตาถลนออกมา ตาถลนออกมา ทั้งตัวนี่ก็มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกเยิ้มเจ็ดวันน่ะลองคิดดูเมื่อก่อนไม่มียาฉีด เจ็ดวันแปดวันเอาก็ประกาศ ใครต้องการอยากจะอภิรมชมชอบผู้หญิงคนนี้จากราคาหนึ่งพันกหาปณะ มาเห็นแล้วโอ้ยไม่เอา อ้าวลดลงมาอีกห้าร้อยกหาปณะไม่มีใครเอาอีก ร้อยกหาปณะไม่มีเอาอีกห้าสิบกหาปณะไม่มีอีกสิบกหาปณะไม่เอาอีก ให้ฟรีๆไม่เอาอีกเพราะมันเน่าเฟะแล้วไม่มีใครเอาไปเอาเลย ทีนี้ความก็ไปถึงของพระภิกษุรูปนั้น พระภิกษุรูปนั้นก็ ท่านโชคดีท่านมาอยู่ที่วัดเทพแล้วท่านก็เลยไม่ได้ไปอยู่ไปดู ท่านโชค ท่านก็พอดูแล้วพอดูแล้วโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้อาตมาขอไปอยู่วัดเทพดีกว่าไปดูแล้วก็เปลี่ยนใจไม่ไป เปลี่ยนใจนี้ไปอยู่วัดเทพเจติยาจารย์เลย พระเจ้าก็รู้ว่าพระองค์นั้นอ้าวไปดูแกไปดูสิมันสวยตรงไหนมันหล่อตรงไหนคนเราเนี่ย มีอะไรเป็น ที่รักของเธอบ้างโตเธอรักตรงไหน ไปดูแล้วโหมันไม่เหมือนเก่ามันเน่าเฟะ เลือดคล้ำจากน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมาโอ้ ตัวมันพองขึ้น นั่นแหละคือเป็นอนิจจังร่างกายเป็น ที่อยู่อาศัยของหนอนอืมหนอนมาชอนมาชัยปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักน้ำเลือดน้ำเหลืองปุ๊บปักปุ๊บปักมันพอง มันมีธาตุลมเพราะว่าไส้พุงมัน มันมีแก๊สมันก็เลยเกิดน้ำเลือดน้ำเหลืองหนอนก็กินยั่วเยะยั่วเยะโอ้โหทั้งไส้ทั้งพุงบุงบังบุงบังบุงบัง โอ้คนสวยๆเป็นอย่างนี้เนาะคนหล่อๆเป็นอย่างนี้เนาะ อ่า ในที่สุดภิกษุรูปนั้นก็เลยเห็นภาพติดตาเป็นอสุภกรรมฐานก็เลยไปนั่งสมาธิพอนั่งสมาธิก็ได้ มาบวชเป็นพระมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเทพเจติยาจารย์ก็คงจบไปเพียงเท่านี้นะ ท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ คนละองค์กัน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย นี่นะคือสังขารร่างกายมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละ เอาละต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการสวดพระอภิธรรม